สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรานะคะก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างโมล มวลจำนวนอนุภาค และปริมาตรของแก๊สที่ STP นะคะ โดยที่นะคะเราจะมีหน่วยของโมลในการเชื่อมความสัมพันธ์ทั้ง 3 ความสัมพันธ์นี้เข้าด้วยกันนะคะ เราไปดูความสัมพันธ์ที่ 1 กันเลย
1. ความสัมพันธ์ของโมลกับจำนวนอนุภาคนะคะ อนุภาคคือหน่วยที่มีขนาดเล็ก หน่วยที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะมี 1. โมเลกุล โมเลกุลคืออะไร โมเลกุลคืออะตอมตั้งแต่ 2 อะตอมขึ้นไปค่ะ 2. อะตอม อะตอมคืออะไร อะตอมคือสารประกอบโคเวเลนต์ค่ะ 3. ไอออนิก ไอออนิกก็คือสารประกอบไอออนิก
ค่ะ จากความสัมพันธ์ข้อที่ 1 นะคะ สูตรสารใดๆ 1 โมล จะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับจำนวนคูณด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาคค่ะ ส่วนเลข 6.02 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 23 นะคะ คือเลขอะโวกาโดเป็นค่าคงที่ทางเคมีนะคะ ซึ่งแสดงจำนวนอนุภาคในสาร 1 โมล เป็นเลขที่ใช้บอกปริมาณสารทางเคมีค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของโมลกับมวลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นมวลต่อโมลหรืออาจจะเป็นกรัมต่อโมลนั่นเองค่ะ มวลที่ใช้ในเรื่องนี้ก็จะเป็นมวลโมเลกุลแล้วก็มวลอะตอมนะคะ สูตรของเรื่องนี้ก็จะเป็นสารใดๆ 1 โมลจะมีมวลเท่ากับมวลของตัวมันเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูความสัมพันธ์ข้อที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะ
3. ความสัมพันธ์ของโมลกับปริมาตรของแก๊สที่ STP คือปริมาตรของแก๊สในภาวะมาตรฐานอุณหภูมิ 0 องศา ความดัน 1 บรรยากาศ
จากความสัมพันธ์ข้อที่ 3 สูตรก็คือแก๊สใดๆ 1 โมลมีปริมาตรเท่ากับ 22.4 ลิตรที่ STP สูตรนี้สารต้องอยู่ในสถานะแก๊สเท่านั้น หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของแต่ละสูตรแล้ว การที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนหน่วยก็สามารถทำได้ดังนี้
ส่วนข้อที่ 1 บอกว่าแก๊สมีเทนนะคะ มีปริมาตร 2.24 ลิตรที่ STP นะคะจงหาว่ามีอะตอมเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนจากลิตรให้กลายเป็นโมลแล้วก็เปลี่ยนจากโมลเป็นอะตอมนะคะ เราก็จะมาเขียนสูตรกันนะคะ สูตรที่ได้ก็จะเป็นแก๊สมีเทน 1 โมลนะคะ เท่ากับ 22.4 ลิตรที่ STP หลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการเขียน factor นะคะ โดยที่เราจะเอาโมลไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะหาหน่วยของโมล แล้วก็ 1 โมลของแก๊สมีเทนนะคะหารด้วย 22.4 ลิตรของแก๊สมีเทนนะคะ แล้วก็ คูณด้วย 2.24 ลิตรที่ตามที่โจทย์บอกมานะคะ แล้วเราก็จะทำการตัดหน่วยกัน หลังจากที่เราทำการตัดหน่วยไปแล้วนะคะ มันก็จะเหลือหน่วยแค่ของโมลนะคะ หลังจากที่เราหาโมลได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาโมลนะคะไปหาจำนวนของอะตอมต่อนะคะ ก็คือสูตรของอะตอมนะคะก็จะเป็นสารใดๆ1โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับจำนวนคูณ 6.02 คูณ 10ยกกำลัง 23 อะตอมค่ะ จะได้มาเป็น 5 คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม หารด้วย 1 โมลของแก๊สมีเทนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดหน่วยให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเราต้องการได้แค่หน่วยของอะตอมนะคะ หลังจากที่เราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะคิดเลขค่ะ เลขที่เราคิดออกมาได้นะคะ ก็จะเป็น 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของแก๊สมีเทนนะคะ
ตัวอย่างข้อที่ 2 ของเรานะคะ เขาถามมาว่าแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์มีปริมาตร 6.72 ลิตรที่ STP จงหาว่ามีกี่กรัมค่ะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ คือเราต้องเปลี่ยนจากลิตรให้กลายเป็นโมลค่ะ และเปลี่ยนจากโมลให้กลายเป็นกรัมค่ะ โดยสูตรที่เรารู้มานะคะก็คือ NO 1 โมลมีค่าเท่ากับ 22.4 ลิตรที่ STP ค่ะ เราจะเริ่มตั้ง factor กันนะคะ ก็คือสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็คือโมลเราจะเอาโมลไว้ด้านบนนะคะ และส่วนด้วยสิ่งที่เรารู้ก็คือ 22.4 ลิตรที่ STP ค่ะ คูณด้วยสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ 6.72 ลิตรที่ STP ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ เราจะทำการตัดค่ะ ตอนนี้เราได้ 1 โมลของแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์แล้วนะคะ เราจะเอาไปคูณกับสิ่งที่เราต้องการก็คือกรัมค่ะ ซึ่ง 30 กรัมนะคะ เป็นกรัมของแก๊สไนโตรเจนค่ะ ส่วนด้วย 1 โมลของแก๊สไนโตรเจนค่ะ เพื่อเอามาตัดกันกับ เราจะได้ เมื่อคิดเลขออกมาแล้วนะคะ เราจะได้ 9 กรัมแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ค่ะ